ไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วเว้ยเฮ้ยรถอะไรวันเนี้ยเฮ้ยรถอะไรเฮ้ย ไปลำพูนซะด้วยเฮ้ยตามไม่ทัน โอเคครับกราบสวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้เดี๋ยวมาดันโลกันเล่นสักหน่อยนะครับก็ ไม่รู้ว่าจะมีตัวแรงแถวนี้หรือเปล่านะครับนะ เดี๋ยวต้องมาเจอกันหน่อยนะครับ โอ้โหรถเยอะซะด้วยโอ้รถบูครับคือตอนนี้บรรยากาศลมมันแรงมากลมมันตีรถสัสๆเลยครับตอนนี้นะฮะ โอ้โหนะครับรถผมสะดุดนะฮะขี่ไปสะดุดไปนะครับ อากาศหนาวด้วยนะฮะ นะ โอ้มามันกันสักหน่อยวันนี้นะครับ ดันโลแล้วนะจะกลับมายืนหยัดเหรอครับจริงหรือเปล่า <laughs> ว้าว ก็ขี่เล่นๆแหละทำคลิปเพื่อความสนุกคนดูนะครับแล้วก็ เก็บเอาไปดูด้วยนะครับนะก็ ขี่ด้วยความปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวผมขี่เล่นแถวนี้กัน โอ้โห รถเยอะอะไรจะปานนั้น โอ้ยรถมันเยอะว่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอเค เดี๋ยวจะ test รถหน่อยเดี๋ยวมีรถมา test เฮ้ยมีรถมา test ด้วย มีรถมา test ด้วย มีรถมา test ด้วยไปเฮ้ยลุงนี่เมาเหล้าว่ะ <laughs> ใจเย็น โอเค ไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วเว้ยเฮ้ยรถอะไรวันเนี้ยเฮ้ยรถอะไรเฮ้ย ไปลำพูนซะด้วยเฮ้ยตามไม่ทัน ชิบหายตามไม่ทัน ฮัลโหลเฮ้ยอยู่ข้างหน้าเว้ย โอ้โหอะไรจะแรง150รถเยอะว่ะ โอ้โห แรงเหมือนกันนะเนี่ย โอ้กำลังจะเข้าแค่สี่ โอ้สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับ โอ้แรง <laughs> ไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย ไปเลย โอ้นี่ลองสั้นๆนะครับไม่ได้ลองยาวๆนะ โอ้ไว้ละมาเทศให้ดูนะครับคนตัวเล็กขี่เห็นไหม เห็นคนตัวเล็กขี่ไหมโอ้โหเนี่ยฮะ ตามแทบไม่ติดเลย โอ้โหนะฮะ คนตัวเล็กขี่แรงจังวะ โอ้ โอ้โห โอ้โห120แบบชิวๆโอ้นั่งขี่ซะด้วยเฮ้ย โอ้ถึงก็ต้องยกคันเร่ง โอ้โห โหดจังเลย โหดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว นั่งขี่กันไป โอ้โห นั่งขี่นะครับ โอเคประมาณนี้ขำๆนะครับก็ test ระยะทางสั้นๆคือผมบ้านผมไม่มีอะไรให้ test ยาวกว่านี้นะฮะ โอเคนะครับก็แล้วเจอกันใหม่นะครับ กับผมดันโลแล้วนะบ๊ายบายไปก่อนกลับละโอ้โห